ตีพ่อเลยเพื่อนตีเลย
ไอ้มู่ลูก สวัสดีเขา แล้วก็เรียกแม่สิลูก
ไม่ แม่กูมีคนเดียวเท่านั้น
พ่อบอกให้เรียกแม่ไง เป็นใบ้เหรอไอ้มู่
ไม่อะพ่อ ผมไม่มีวันเรียกเด็ดขาด
เฮ้ยไอ้มู่ ทำไมแกถึงบอกยากบอกเย็นแบบนี้นี่ฮะ
ยังไงผมก็ไม่มีวันเรียก
เฮ้ย ไอ้มู่ พ่อบอกให้มึงเรียกแม่
แม่ แม่ แม่
โอ้ย แม่มึงอยู่หลังบ้านโน่น เรียกแค่นี้แม่มึงจะไม่ได้ยินอะไร
เอาพ่อ แม่เสียไปนานแล้วนะ
เออว่ะ แม่มึงเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตตั้งแต่ 2 ปีก่อนนี่
ใช่ครับพ่อ
โอ้ย กูก็ลืม วันนั้นมึงก็ไปกับแม่มึง มึงก็ตายเหมือนกัน
เอ้า วันนั้นพ่อก็ไปด้วยนี่ พ่อก็ตายด้วยนะ
เออ ลืมเลยว่า พ่อก็ตาย กูก็เป็นกิ๊กมึงไง พอเมียมึงรู้มันก็ยิงกู กูก็ตาย